สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่พีกกอกนะคะ พอดีมองเห็นป้าแตนมาเนาะก็เลย พอดีมีจิ้งหรีดคั่วนะทุกคน อืมจิโป่มนะ ก็เลยอ่ะเดี๋ยวไปฝากป้าหน่อยเนาะเอาไปป่นกิน ถ้าไม่รู้ว่าป้ากินข้าวหรือยังเนาะ
มะเขือเขาก่อน
นะป้า
นอนอยู่หันน่ะ
เออ
แม่นลูก
ป้าคุณน่ะ เออคุณน่ะ
มันอะไรค่อยได้โน้ตกันอยู่มันอะไรของของเจ้า
ทั้งหมดได้ได้แม่แล้วจักโตวะ
ฮะ
ได้แม่จักโตวะป้าลูกมันน่ะ ทั้งหมดสิบห้าบ่
แม่เอาทั้งหมดสิบห้าตัว
จากแม่สมัย
โอ้ ขอบคุณค่ะ นี่นะคะ ได้แล้วนะคะแม่สมัยนะคะขอบคุณมากๆค่ะ
ถูกมันอ้อลูกมันแต่ละกดดอก
พี่รู้โนดน่ะ
เออ
นั่นแหละนี่นี่ขวาขวา
โน้ตเฉลอ
โน้ตของ
อะไรนะเอาไปก่อนเอาเนี่ยเอาเนี่ย
ไม่ได้คอยเด้อ
เนี่ยแค่เล่นเนี่ยแค่เล่น
เอาโลด
เอาปลาหมึกปลาหมึกทอดมา
โอ
บาง้นี่ก็มันมีได้เอ็นมันมาจ้ะ
เอ๊ะ
เนี่ย
เอ๊ะเขาก็จะหามันเหรอ
เอาจะมึงเอาจะว่าลูกเพิก
อ่า ข้างในประดำจนผู้
อ่า เป็นแต่แพงนั่นนะสู
อันนี้อะไร
อันอันนี้เนี่ยแม่หนึ่ง
อ่ะฮะ
อ๋อข้างในอีแม่หนึ่ง
อ่าพวกนี้ข้างในประดำดำทั้งหมด
อ๋อ
เอาลง
โอ้ย
มารอบนี้อีก
อ่าเอาคลิปมาเขาก่อน
อ่าเอาโลด
เออพอดีว่าเอามาไล่
อันนี้สีน้ำตาลดอด
มงคลเอ็นเอานี้มงคล
มันหมาหมาบ้านคือหมาไม่บ้านนะ
เนี่ยเขาว่าลูกบังนิก
มันลูกนี้
มันเป็นตะแพงจนเนาะ
นี่มังเนี้ยไปลอยอยู่
อือ
อ่
เอา
เออเนาะ
า
ลูกบังมงคล
ทำไมลูกมงคลกันวะน่ะ
แท้ แมนแท้ลูกบังมง
เนาะ
เออ
ยี่คือ
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างตั้มกกอกนะคะ
ลูกมงคลพอกันละ
ตอนนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวไปถ่ายรูปก่อน
นี่นะป้าก็มากกอกก็มา
หน้าแดนพอมันยังอยู่
หน้าแดน
เยี่ยม น้องๆนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ป้าก็สีชมพูเลยได้เฮ้ย
โอ้ย นี่มันลูกมงคลชัด
เออ
อันนี้นะพา
ๆนี่
ปากสีชมพูเลย
นี่นี่พ่อมันเนี่ยล่ะ
เนี่ยเพิงเอ้ยแต่เพิง
จะตัวน้อยแท้
อ่า
เออ
อาคาแท้
จมูกแดงจังเลย
น่าสามตัวตัวนั้นก็ต้องมงคลพอกันล่ะ
ตรงนั้นก็สิค่ะมง
อันนั้นนี่เหมือนคักอันน่ะ
มงคล
รับช่วยได้ตัวนั้นนะไม่สนนะเพอเลย
ตั้งแต่ตอนไหน
เออเนาะเฮ้ย
มงคลมงคล อ่าบักมงคลพอกันละ
เลี้ยงใหญ่เหมือนนี่สแต่ละเนาะ
อ่าแล้วก็นะลูกบักดำมันก็ลูกบักลายแม่นเอาคนเดียว
เออ
ได้ทุกคนเลยบอก เขือ
เนาะ
อ่านี่
นี่แต่ตัวนี้นะจักหมาเพอ มาส่วนอย่าง
เอา
ส่วนอย่าง
มันได้ออกไปจะนอกบ้านอยู่ติแอน
เฮ้ยแต่สวยนะสีนั้นอ่ะ
อ๋อ อ๋อ
อ๋อ
อันนี้มันงามนะนี่น่ะ
โอ้สวยเนอะ
เออ
กูดังมันน่ะ
อ่า
กูดังมันนั่น
จิ้มลิ้มเถอะติ
อันนี้มันคือลูกหมูกูดังชมพู่
อันตัวขาวนะมันมาตัวขาวด่างอันดำน่ะนะ
ไหนไหน
เออ
อันนอนอยู่ตัวเดียวน่ะนะ
เต็มหน้าจอค่อยหมดเลยนะเธอ
นั่นนั่นนั่น
เออน่ะนะ
เออ
นี่นะบอก
ไม่ไม่
นี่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 เงยงูนี่
มันดำมาเชียนนะเออ
นี่นะบอก
ไม่นี่
นี่นะ
เออ
เออเอามันได้จุดนะเบิ่งดูได้จักจุดอุ้ยเอ้ยแตนเอาตัวนี้เอาตัวนี้จะเอาตัวนี้
<laughs>
ถ้าเอามากมาไล่จุดตั้งแต่ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ฮะแล้ว
เออเพิ่นน่ะมักจะมาไล่นะ
มง
หนึ่งสอง
อืมบักมงคล
สามสี่ห้ามีห้าจุดห้าดำ
ฮะเอาตัวนี้ละจ้านะ
ก็คือลูกหมูเลยวะ
หูดังมันพร้อมไหนจะเบิ่งหูดังมัน
มันดังมันเด็ก
เอ้า
เอาป้าตัวตัวไล่อันการอันไล่นั้นนะมันตัวผู้ตัวแม่อันตัว
ไล่ขวามือกันนะ
ขวามือเจ้านะ
นี่นี่นี่ตัวนี้ตัวนี้
นี่นี่ตัวที่เจ้าอุ้ม
สุกี้นี่เออ
นี่เลย
เออ
ไล่คือหมานั่งหน่อย
หมาน้อยอย่างนี้นะหมาของน้อย
ถ้าเป็นลายมาผสมเดียว
ตัวตัวผู้ป่ะ
เบิ่งตัวผู้หรือตัวแม่
ตัวผู้
เออโอเคโอเค
ตัวผู้เนี่ย
เฮ้ยทางในนะลูกมันตุยได้พอดีผู้ผู้ตัวดำๆทั้งมันโอนทั้งหมดเนาะ
เออผู้ตัวผู้มันยาวๆอยู่
โอนทั้งหมดชุมนั้นน่ะ
คือรับคัก
ตัวข้างใน
โอ้ย
รับเนี้ยเขาตื่นมาแล้วนะ
นี่คือลูกของเลโก้นะคะ
เนี่ย
อืม
เห็นไหมจะเห็นไหมเนี่ย
ยาวๆอยู่
อืม
เพราะว่าอยู่ข้างใน
อ่าลูกบักมงคลเพิงนะคะ
พอดีเราเราเรากลัวแม่เขาดุเราก็เลยไม่เข้าไปข้างในนะทุกคนเนี่ย
ลูกมงคลเพิ่งแล้วลูกเพิ่ง
อ่ะนอนเออ
นี่เฮ้อไปได้เพลงแต่บอกโอ้ตุปูตุปูแท้
กินน้ำกินน้ำกินน้ำกินนม
แต่ข้างในมันก็เป็นลายเนาะ
อืม
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่นมอยู่นี่นมอยู่นี่นี่
มงคลลงไปไหม
นมอยู่ตั้งแต่ตั้งแต่กันนี่บ่
มงคล
อ่ะกินนมแล้ว
เขาทับหมูอย่างนี่เขาทับเลยกินนม ฮะเขาทับเลยกินนมมานี่วะ
นม
นมนมมันสองสันบ่
อืม
โอ้ยขันเอาไว้เอาไว้เมื่อนี่นะ
เคาะหนึ่ง
ไปเบิ่งข้างในด้วยมันไงหรอ
เฮ้ย เห็นไหมเป็นนักฟุตบอลก็ทีมนึงหมดแล้วเนาะ
แม่น สิบห้าตัว
ไอ้อ้าวนมอยู่นี่นมอยู่นี่โอ้
ได้พอโตสับโลกสิบห้าตัว
เออนั่นแหละยังว่าน่ะครบทีมเลย
กันเลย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 
มึงในอีเขื่อนนะมันอันนั้นเนาะ
กันเลยกันเลย เครื่องไม่ให้ลูกไปกินนมสบายแล้วเลยนะ
อืมตอนนี้กำลังให้ลูกกิน
เออไอ้เล็กโก้เขาจะใส่วัน
อยู่ข้างใน
นมนะ
ตู้ของข้างใน
เลี้ยงลูกเป็นเถอะเนาะ
ฮะ
เออ
มันเลี้ยงลูกเป็นอะไรน่ะ
มันน่ะมันได้ลูกกับมีน้ำโทมน้ำโทมแล้ว
อืม เออ
อ๋
ขาบลูกมาเวนนี่
โอ้
อ
โอ้ยมันตัวใหญ่เลยบ้านนี่
เลี้ยงลูกเป็นแท้
ไปเบิ่งชุดข้างในได้บัด
คือทางในมันคือดำทั้งหมดวะแม่มันแม่มันเป็นนั่นเลยแม่น้ำตาลแล้ววะ
ไปเบิ้งรถ มีได้มีได้สีผสมแล้วเนาะตัวนั้นเนาะ
อ่าแม่มันอยู่ข้างในแม่มันอยู่
เออปุ่นนะ
โดนขัง แม่แม่มันโดนขังข้างใน
มงคลเอาข้างในเถอะ
ไม่ถ้าออกมาแล้วมัน กลัวมันห่วงลูกไง
อืม
ก็เลยเอาไว้ข้างใน
มันไม่เหมือนในนี่เนาะไม่เหมือน
ใช่
มะเขือเนาะ
มะเขือเนี่ยมัน
มะเขือมันรู้ พี่น้อง
นี่ กินนมเลย
เลี้ยงลูกเป็นขนาดเลย
<laughs>
แล้วแล้วที่จริงมันก็สวยนะแต่
เฮ้ย ที่จริงที่จริงแม่แรกแล้วนี่เนาะ
อืมเจ็ดแม่ถ้าไอ้ท้องแรก
ใช่ไหม เขาเรียกว่าใช่ไหมเนี่ย
ท้องสาว
ท้องสาวไอ้ถ้าเป็นบ้านเราเนี่ยพอลลี่คือเขาเขาให้เอายกครัวเลยใช่ไหม
ใช่เขาให้เอาออกมาเลย
อืมถ้าเอาไปเลี้ยงก็คือยกครัวเลยนะ
เออถ้า
แม่นั่งกินนมเลย
ไม่ต้องเอาไว้
อืม
ถ้าถ้าเลี้ยงก็เลี้ยงทั้งหมด
ตัวใหญ่ไว้ขนาด
อ๋อ
ได้ บ้านค่อยแต่ว่าได้
แบบถ้าใครเอาก็คือเอาไปยกครัว
เออถ้าถ้าถ้าจะให้คนก็ให้ให้ทั้งหมด
อื ม
อันมันมันเป็นเคสอยู่ได้ แต่ถ้าถ้าสมมุติว่า
อ๋อ
อะไรวะมันก็แล้วแต่มุมมองคนเนาะ
อ่าอ่าแต่แต่ถ้าโบราณเขาจะถือแบบนั้น
อืม เออโบราณเขาจะถือว่าถ้าสมมุติว่าอ่า
อืม
เอาไว้ก็เอาไว้ทั้งหมดถ้าถ้าจะให้คืนก็ให้ทั้งหมด
อ ม อ่า
ให้
ทั้ง
ถ้าสมมุติว่าอันนี้น่ะถ้าบังคับมันได้ตอนที่ตอนที่มันเป็นสัตว์อ่ะแล้วให้ผสมกับพ่อพันธุ์ดีๆน่ะมัน
อ๋อ
มันลูกมันก็จะได้เป็นเลือดร้อยเนาะเป็นแบบ
อืม
ว่ามันเลี้ยงลูกเก่งนะแม่
อืมบนนี้พุ่นน่ะ
อืม
กินนมจุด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 อยู่ แต่ข้างในน่ะได้ตัวอ้วนๆทั้งหมดได้พุ่นน่ะ
เอาละ
จักตัวนะอยู่ข้างในน่ะ
เอ็ดอุดูดอยู่บังแม่
เฮ้ยคือตุ่นนะเนาะ
เออ
คือตุ่น
มกเด้เนาะเอา
โอ้ย เฮ้ย
ว้าว
หมกอย่างอื่นกับใครอยู่ด้วย
เอาอันลูกหมาคอยนะถ้าบางคุณบุญขอไปนะเคาะหนึ่ง
อืม
เคาะหนึ่งเจ็ดตัวเจ็ดหรือแปดตัวนี่แหละเพราะว่าเขาเอาไปเลี้ยงนะ
อืม อันนั้นอันนั้นก็หมาแม่สาวคือเด่นเนาะแม่นบ่
แม่แหละอันท้องแรกคือเดี๋ยวบอกเลยกัน
ของเลโก้ใช่ไหม
แค่มาว่าเป็นลายกันซ่านเนาะ
เออเออ ท้องแรกคือเดี๋ยวพอดีเอ้ยเพราะว่ามันยังไม่เคยได้ลูกเด้ อ่าพุ่นน่ะพุ่น
ก็มันคือเป็นลาย
แสดงว่าป้าจะมัดไว้นั่นน่ะเพิ่นจะมัดคอไว้
โอ้พอจะพอจะจองพอจะจอง
แม่นจอง เอ้าไม่ใช่เอาทั้งครัวบ่ป้า
ตอนนี้ก็ฮะ
เออพุ่นน่ะพุ่นน่ะ
จองแล้วเด้อจองแล้วเด้อแบบนี้เด้อ
ผู้เอ็นแห้งบ่ได้เพิ่นเพิ่นเอาอันนั้นมาอันโจงนะเฮ้ย
เอาริบบิ้นมาผูกแล้วเฮ้ย
เอาริบบิ้นมาจองอย่างดี
อย่าบอกย่าชีนะ
<laughs> โอ๊ยยายชี้รู้แล้วล่ะ
เอาสิก่อน ไม่เอาตัวนี้ก่อน
อ๋อ จองแล้วจองแล้ว
เนี่ยมันใหญ่มันพัดขนมันเลยมันเลย นี่นะมันดับอ่ะ นั่นแหละ
แต่ว่าอันตัวตัวเขาตัวข้างใน